แต่เพื่อไทยมึงใจไม่นิ่งเพราะมึงคิดแต่คนแดนไกลกลับมาทิ้งเพื่อนมันเริ่มออกลายตั้งแต่วันที่เลือกประธานสภาวันที่เลือกประธานสภามันบอกว่าให้ก้าวไกลก็ไปประธานสภาอยู่ๆก็มีขี้ข้าคนแดนไกลตัวหนึ่งที่เป่าแคนนะโอ้ไม่ได้ไม่ได้พระพรรษาใหม่เป็นประธานสภาไม่ได้เอาไว้พระขาดศีลพระทุศีลเป็นอย่างนั้นหรือออกมาตีรวนจนก้าวไกลไม่ได้เป็นประธานสภาอาจารย์มโนลอยมาจากไหนไม่รู้ประธานสภานี่คือความอุบาทชาติชั่วของพรรคเพื่อไทยนะอุบาทชาติชั่วของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอชลน่านพูดกับอุ๊งอิ๊งว่าเราจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กส่งก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลส่งพิธาไปเป็นนายกโหวตกี่รอบก็โหวตถ้ามันมีอุบัติเหตุเพศภัยจำเป็นต้องไปเป็นฝ่ายค้านเราก็จะไปเป็นฝ่ายค้านด้วยกันหมอชลน่านพูด ตอนนี้ปากหมอชลน่านเหมือนปากพูดไม่ได้เสียคุณค่าเสียราคาเพราะฉะนั้นพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายด่าผมก็ด่ามาเถอะแต่ท่านลองทบทวนเถอะไอ้พวกนั้นมันเป็นญาติฝ่ายไหน พี่น้องเสื้อแดงบาดเจ็บอยู่ในเรือนจำ เจ็บป่วยพิการมากมายตอนที่ถูกสลายการชุมนุมปี 53คนแดนไกลมันบริจาคมาสักพันล้านไหม เอามาประกันตัวมาดูแลพี่น้องประชาชน ครอบครัวเป็นยังไงมีอาชีพไหม อย่าไปปกป้องจน ไม่ลืมหูลืมตา ถ้าปกป้องไม่ลืมหูลืมตาเราคือข้าทาส ถอยออกมา จอมพล ทำไมแม่เขาสร้างผลงานก่อน ไอ้คนกะล่อนกลิ้งกรอกเช่นนี้ ผลงานแค่ฉากบังหน้า แต่การเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ เป็นกอบเป็นกำเป็นล่ำเป็นสัน นั่นคืองานของมัน อย่าไปสนใจผลงาน สนใจการกระทำ สัจวาจาที่ให้กับพี่น้องประชาชนตอนหาเสียงตอนมารวมกัน8พรรคอยู่ใน MOU มองแค่นี้ ผมไม่ได้รังเกียจฝั่งประยุทธ์หรอก แต่พี่น้องประชาชนทั้งหลายไปลงคะแนนเสียงไม่ต้องการประยุทธ์แล้ว พรรคเก่าร่วมรัฐบาลเดิมประชาชนไม่ต้องการเขาก็ลงคะแนนให้น้อยนิด เพื่อไทยยามหัวใจพี่น้องประชาชนมึงจะบอกนโยบายวิเศษที่อะไรก็ไม่มีความหมายหรอก คนเรามันอยู่ที่สัจวาจา ถ้าไม่มีสัจวาจาเพื่อไทยชั่วยิ่งกว่าหมาขี้เรื้อน หมาขี้เรื้อนมันยังมาพอดูแลเจ้าของได้นะ โจรมามันยังเห่าได้นะ แต่พวกนี้ไม่มีราคา อุ๊งอิ๊งเป็นลูกสาวเศรษฐี จะสร้างความดียังไงก็ได้ พี่น้องประชาชนทั้งหลายพร้อมจะโอบอุ้ม แต่เมื่อผีหาซาตานมาสิงสถิตในหัวใจ มันมองไม่เห็นหัวคนไทยเหมือนกับตอนนี้ไอ้กายแก้ว ไปเอาผีไอ้กายแก้ว ไปเอารูปปั้นผีไอ้กายแก้วมาบูชาแถวรัชดาทำพิธีใหญ่โต ทั้งที่พระสยามเทวาภิราชมี ท้าวมหาพรหมมี พระในโบสถ์ในวัดก็มี แต่เสือกไปเอาผีดิบมาไหว้ เหมือนกับเพื่อไทย ก้าวไกลพรรคดี14 ล้านเสียง ไม่เอา ไปเอาพวกผีดิบ มากินประเทศชาติ มาสร้างความพินาศ เหมือนกับไอ้กอแก้วไม่มีผิดเป๊ะเลย ใครนับถือก็นับถือไปเถอะครับไอ้กอแก้วนั้นน่ะ แต่พี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อโง่งมนะครับ ไอ้คนขายมันพยายามทำพิธีให้ยิ่งใหญ่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเกิดความสนใจเกิดความอลังการ แล้วมันก็ทำรูปปั้นขาย กอบโกยด้วย พี่น้องคนซื้อซวย แต่ถ้าเขากำลังทำพิธี ไอ้กายแก้วนี้ มันเหาะขึ้นมาเหาะขึ้นเหาะลงเหาะขึ้นเหาะลง พอใช้ได้ว่ะ <coughs> ไอ้นี่มันก็นั่งเฉยๆแค่รูปปั้น มีเขี้ยวไปด้วยพร้อมจะแดกประชาชนน่ะ โอ้เพราะฉะนั้นสังคมไทยต้องตั้งสตินะครับตั้งสติ ที่มายืนพูดที่ไม้ไผ่วันนี้เนี่ย หลังผมมีกอไม้ไผ่ เพื่อเป็นปริศนาให้พี่น้องได้เข้าใจว่า ไม้ไผ่ถ้ามันรวมกอกันแล้วเนี่ยแข็งแกร่ง ต้องเอารถแมคโครรถแทรกเตอร์มาดันถึงจะไป แต่ถ้าลำเดียว หักก็ได้แล้ว ก็อยากจะเปรียบเทียบว่าถ้า8พรรคการเมืองผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็ง ป่านนี้นายก เลือกตั้งได้แล้ว จัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว แต่เพราะ8พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยใจไม่นิ่ง วอกวอกแวกแวก วางโน้น มันก็จับพิรุธได้ มันแค่เห็นรอยปริแยก มันก็เลยสอดแทรกเลยยุกเข้าไปยุกเข้าไป เห็นไหมจนชิบหาย ผมไม่ได้เกลียดชังข้างแค้นอะไรเขามากหรอก แต่กลัวว่าประเทศชาติมันจะถลอกปอกเปิก คนไทยจะรบราฆ่าฟันกันอีกครั้ง ไอ้ควายหนึ่งถือ ไอ้ควายหนึ่งชัง คนไทยจะรบกันเอง จตุพรควันธงมาว่า เศรษฐาคงไม่ได้เป็นนายก และเพื่อไทย อาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาล ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็สมน้ำหน้าพวกมึง ประชาชนจะได้รู้ธาตุแท้ของมึงให้ชัดเจนขึ้นไปอีก และยังไงถ้าเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล ดีไม่ดีก้าวไกลได้กลับมา เพราะว่าเมื่อวานนี้ ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัย ตีตก คำที่เขาไปร้องต่อศาล ไปร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ว่าการที่เสนอพิธาเป็นนายก และเสนอไม่ได้ เป็นญัตติขัดต่อกฎหมายหรือไม่ เขาไปยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสามารถเสนอพิธาได้ไหมที่เขาบอกว่าญัตติตกเนี่ย <coughs> มันเป็นยังไง ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัย ดีไม่ดีศาลก็คิดในใจว่าก็สภามันมีอำนาจ ที่จะเลือกนายกอยู่แล้ว กฎหมายเลือกนายกเป็นกฎหมายพิเศษเฉพาะ เลือกกี่ครั้งก็ได้ ไม่ใช่เป็นญัตติอะไร แม้ผมไม่ใช่นักกฎหมาย แต่หลายคนก็ตีความมาเช่นนี้ จะเป็นญัตติอะไรเลือกนายก เพื่อไทยตอนนี้แยกเป็นสองกลุ่ม ไอ้กลุ่มหนึ่งก็หนุน ไอ้พวกนี้ตาบอด ไอ้กลุ่มหนึ่งก็คัดค้าน ผมไม่ว่าหรอกครับภูมิปัญญาไม่เท่ากัน มันเป็นของธรรมดาเมื่อมีกลุ่มมาด่าก็ย่อมมีกลุ่มมาหนุน อาจจะมีแรงหนุนว่าออกไปหนุนหน่อยหนุนหน่อย เอาไปคนละกี่ร้อยกี่พันมาหนุนหน่อยมาเชียร์หน่อย ด่าผมมายับเยินบางคน ผมเรียนอย่างนี้ ผมก็เป็นเหมือนอย่างท่านนั่นแหละ อยากจะได้10,000 บาทเหมือนเพื่อไทยเพื่อไทยก็ประกาศโฆษณาดิจิตอลอะไรนั่นแหละเงินดิจิตอล อยากจะให้เพื่อไทยเป็นนายก ที่ผ่านมาเชียร์สุดหัวใจ แต่เมื่อเพื่อไทยมาตระบัดสัตย์เช่นนี้ เอาเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชน14 กว่าล้านเสียงของก้าวไกลไปกองไว้ขอบเวที ไปเอาไอ้พวกผีกระสือที่ประชาชนกวาดไป กองไว้หลังเวทีเนี่ยเอามาเป็นรัฐบาล มันยามหน้าประชาชนชัดๆ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ถ้า8พรรคการเมืองนี้ ได้ผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็ง องค์เองพิธาหัวหน้าพรรคทุกคนมายืนแถลงข่าว ว่าเราถอยให้กับเผด็จการอุบาทชาติชั่วมา9 ปีแล้ว ครั้งนี้แม้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ อำนาจอุบาทชาติชั่วมันรวมตัวกันขัดขวาง เราก็จะยืนอย่างนี้ ไปพบกับพี่น้องประชาชนทุกจังหวัดว่าทำไมจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ขยายความรู้สู่ประชาชนแล้วพี่น้องประชาชนจะด่าไอ้พวกสารเลวนั่นเอง
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ